มาที่การสูญเสียที่เกิดขึ้นในวงการบันเทิงกันบ้างใครที่เป็นแฟนภาพยนตร์เรื่อง Star Trek นะคะคงจะรู้จักแอนตัน เยชินค่ะซึ่งรับบทเป็นเชคอฟในภาพยนตร์เรื่องนี้ล่าสุดเขาเสียชีวิตแล้วนะคะด้วยอุบัติเหตุที่ไม่มีใครคาดฝันด้วยวัยเพียงแค่ 27 ปีเท่านั้นค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณตีหนึ่งที่ผ่านมาโฆษกตำรวจลอสแอนเจลิสเขาเปิดเผยนะคะว่าแอนตัน เยชินน่าจะก้าวออกมาจากตัวรถที่จอดอยู่บนทางลาดเอียงในบ้านของตัวเองจากนั้นรถก็ไหลลงมาอัดตัวเขาไปติดกับรั้วบ้านจนเสียชีวิตค่ะก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุคุณเยชินมีกำหนดการซ้อมการแสดงกับเพื่อนๆแต่ปรากฏว่าเขาไม่ได้มาตามนัดแล้วก็ขาดการติดต่อกับเพื่อนเพื่อนหลายคนสงสัยนะคะจึงตัดสินใจตามไปถึงที่บ้านแล้วก็พบกับเรื่องที่ไม่คาดฝันพบว่าเขาเสียชีวิตและตำรวจก็ส่งกำลังเข้าไปสอบสวนอุบัติเหตุในครั้งนี้แล้วก็ไม่คิดว่าน่าจะมีรถยนต์คันอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องเยชินเป็นนักแสดงชาวรัสเซียค่ะแต่ว่าพ่อแม่อพยพมาอยู่ในอเมริกาตั้งแต่เขายังเป็นเด็กเล็กๆแล้วก็เมื่อเร็วๆนี้เพิ่งมีผลงานใน Star Trek หลายๆตอนรวมทั้ง Star Trek Into Darkness เมื่อปี 2556 ด้วยสำหรับภาคล่าสุดก็มีชื่อว่า Star Trek Beyond มีกำหนดฉายในสหรัฐอเมริกาวันที่ 22 กรกฎาคมนี้ นอกจากนี้เขายังเคยมีบทบาทในภาพยนตร์หลายๆเรื่อง
It's amazing. I think
รวมทั้งซีรีส์เรื่อง
once you have to explore it so completely and totally, it's pretty.
Half ด้วยค่ะ ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวรวมไปถึงแฟนคลับทุกๆคนด้วยนะคะก็คิดว่าผลงานเขายังคงอยู่ในใจของทุกๆคนค่ะ